เขาก็ตอดมันเจ้าถามนี่ละ มาแล้วครับ ตัวปลาเป็นจังไดพี่น้อง
มันเอาปากกินบ่ล่ะ
หนึ่งแต้ม ปากกินอยู่
นี่ดิ
เป็นท่านนั่นมัน เออ นั่นเด้ ตัวงามอยู่ตัวน่ะ
แต้มหนึ่งพี่น้อง
สวยนะ สวยนะ
ซ้ำกันนั่นล่ะ
งามอยู่ของเจ้านั่น
ได้บ่พี่น้อง พี่น้อง ปลาหยัง
อุ้ย ปลากดไง
ปลากดใหญ่มาแล้ว ของแท้มาแล้วพี่น้อง เก็บขาเจ้าของ <laughs>
โอ้ เพิ่นกินแนวนี่ตัวนี้
ยกขึ้น ยกขึ้น
สุดยอด
ครับ พ้อกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ กับช่องออนซอนเด้นะครับ เหยื่อเทพโชคชัยนะครับ กับพรกับพ่อยอดแม่ออกคือเก่านะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสนะครับ พาแวะมาเบิ่งฝายบ้านหนองคูเนาะพี่น้องเนาะ น้ำก็รู้สึกว่าจะแห้งนะครับ พอไม้นะครับ ผมก็บ่ได้เข้ามาหลายปีแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสนะครับ ขายของอยู่ละแวกนี้นะครับ ก็เลยเข้ามาแวะมาส่องเบิ่งนะครับ พี่น้อง เพื่อได้ไปอยากไปกินนะครับ ครับ ผมขออนุญาตนะครับ จัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ
มาขอปลากด
คนเดียวคนผมตัวละเปลี่ยนเบิดอรวด
ทั้งผมเปลี่ยนอยู่เดียว บ่อยู่บ่เล่น
จะมาลุ้นกันว่าสิพ้อตัวบ่พี่น้อง หม่องตั้งกล้องกะสิยากแน่เนาะครับ ไม้แรกแหกหมาน ขอปลาตะหยาไปกินเด้อ เป็นปลาคอใหญ่ว่าใดหนึ่งหั่น
ใช่
พุ่นขึ้นมาพุ่นละ
3 บาทอยู่บ่นี่
อยู่
ขอปลากดนี่เด้อจ้า เนี่ย ไปที่ไปทางบ้านอิหยังดอกล่ะ ตัวใหญ่ๆ ใส่บิ๊กๆ จักหมู่นี่เด้อ นั่นน้องคู่ว่าซั่น ห้อยน้ำมันลง
น้ำลงแล้วเนี่ย ห้อยน้ำมันขึ้นแล้ว ช่วยลองเบิ่งดูนี่
เหตุการณ์กับเจ้านี่ดอก เชิญเลยค่ะ
มันก็หยุด
บ่ ไปเลยแต่บาดนี่
กล้องก็บ่เห็นข่อยแล้ว
บ่เห็นก็บ่เป็นหยังดอก บ่ต้องได้ปลาเนาะพี่น้อง
มันแต่ปลาน้อยบักหลายหนึ่ง ปลาซิว ปลาน้อย
ปลาซิวนั่นบ่ อันนี้ที่เจ้ามัดไว้ให้หันได้เนาะ พอดีไหม
ยัง
เจ้ามัดไว้หันไหม แล้วขึ้นเจ้าก็น้ำเจ้านั่น เอาไปมัดไปผุนห่างกกอาล่างนั่น จะโดดคุบเสียบเลย ล่างเด้อ มันก็ไป
ขีดเจ้าของอ่ะเนาะ
ละ
คือบอกกล่องยาไหม
ผมซ้ำนี่ละที่สินับไปแก่เลย มันได้สักคนเนี่ย ขายของแล้วเขาแวะเขาไม้พี่น้อง อาชีพรักขายของอาชีพล่องตกปลา
โอ้ย มันสิทั้งเจ้าพุ่นละ รุดเบิดละเงี้ย
เจ้าหัวมันสิหัว ทุกคนผมมาจากใกล้นี่ละ
โอ้ยหักเบิดละไม่ต่อยก็ได้
เขาก็ตอดมันเจ้าถามนี่ละ เอาละครับโตปลาเป็นจังไดพี่น้อง
มันเอาปากกินบ่ล่ะ
หนึ่งแต้มปากกินอยู่
นี่ดิ
เป็นท่านนั่นมัน เออนั่นเด้ต้องงามที่ตัวน่ะ
พี่น้อง
ช่วยนะ
ซ้ำกันนั่นล่ะ
งามโง่ของเจ้านั่น เห็นเพิ่นบ่น้ออยู่ตรงล่างพี่น้อง ตัวหมุนอยู่ในขี้ตมแกนพุ่นมีบ่ล่ะแนวใส่
นี่อยู่ ใส่ถุง แต้มแรกสำคัญเสมอ น้อยใหญ่ก็เอา มันหมานเด้อ ใส่เงียที่มันใส่สาเหี่ย
ไม่ถึงเนาะ
ใส่2 บาทเลยเด้อจ้ะ
เนาะ เขาจะเปลี่ยนลูก2 บาทอยู่มั้งหัน
ยังอมลอยดี
ปลาตัวใหญ่วะ ขอรองเท้าก่อนเดี๋ยวรองเท้าเสีย เมียเขาก็ซื้อให้ ถือว่า
จังได้กับบ่ถือ
นั่นแม่ใกล้ๆนี่นะนี่ลากถุงไปหน่อยเดียวนี่ พออยู่ไกลมันบ่ค่อยตอดแม่เอออันละ นั่นเจียวข่อยบ่
นี่ดิ
งามที่ตัวละ
สวยๆอยู่นะพี่น้อง
โซ่โซ่ยกโซ่เห็นบ่
เอ้า เกือบบ่ได้ มินมินมินหนึ่ง รุดมือสั่งบ่ได้ปลดเลย รุดเอง เกือบบ่ได้ติสัตว์
ตอดเขาตึกตึกไม่ได้สิ
เอาถุงตัวละ
ปึ๊บมาแล้วครับ มาโอ้ ใส่งามอยู่พี่น้อง หนึ่งแต้มนะครับ
ปลากลางเว้นได้นี่เด้อพี่น้อง บ้านน้องคู่จ้าข้าสิมาขอจังหวะน้ำ
ฮะต้องทกบ่ข้างล่าง บ่ถือติ ใส่ลูก2 บาทตัวไหนเนาะ
พี่ว่าจะคือมาเสียพอดีเถอะยัน
เสียเนี่ย
ไปใส่เงียบ่ได้ เงียใส่หยากๆมันบ่มีกระปุก
ตั้งกล่องไหมว่าเนี่ยอะไรวะ โอ้นี่บ่ปกปก รุ่นลูกรุ่นลูกพี่น้อง นี่มีเวลาสิมีปลาบ่พี่น้องเป็นจังได๋ทั้งคน
โอ้ยสิกับบ่ถือ
ห้องอ้วยอ้วยอยู่แท้
ลงมานำกันติล่ะ สิได้มากับบ่ได้กินเลย ใช่ก็สิบ่ได้กินเลย
กินเนี่ยอะไรหรอกวะ จับพิษป่าพันใดอยู่
ติดอะทรมานเหลือเกิน
โอ้ยต้องไปหาเพิ่นก่อนครับ
มามา
หาทำเลหมองตั้งดีๆก่อน
เอากล่องมาพี่ก็ได้ตั้งเงียนั่น กระเป๋ามานำด้วยล่ะปัญหาจะเปลี่ยนอันนั้นอันนี้ เดี๋ยวเลยเสียจัง โอ้บ่เสียนี่อยู่
ได้อยู่บ่
ได้อยู่ปลาดุก พี่น้อง ดึงหัวแข้งดึงเด็กปลาดุกเฮ้ยกินปลากดเด็กปลาดุก
สิปรากฏได้ปลาดุก
เออ
เอา ลงมาหาเพิ่นก่อนพี่น้อง
กินนี่เนี่ยก็ปลาดุกอีกแล้วฮะ มันก็สิบัวถืออ้าวมันเป็นแนวใดหวะ
นี่กับปูก็ขึ้น
เออ ผีตัวหนึ่งผีตัวหนึ่ง
ปูมันขึ้นมากินข้าวเลือก
ได้บ่พี่น้อง พี่น้องปลาหยัง
อุ้ยปรากฏไง
ปลากดใหญ่มาแล้วของแท้มาแล้วพี่น้องเสียบขาเจ้าของ โอ้เพิ่นกินแนวในตัวนี้
ยกขึ้นยกขึ้น
สุดยอด
เขาเลือกรอดนี่
บ้านหนองคูพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องเจ๊พ่อต้มบ
ปลากินกลางเว้น่ ใช่ละเนี่ยใส่
ขึ้นแล้วทั้งเครื่องใส่ถุงเลยมันเจ้าเท่ากันที่
ใส่ถุงนี่บ่ ใส่ถุงสะก่อนว่าซ่าน
บ่ได้ถือลงมากับถือจะได้
ถุงก็สิขาดได้บาท
เบิ่งถุงก็ดีๆเด้อ
อุ้ยขาเพิ่นกินเกือบเบ็ดก็ขาด
ใส่2 บาทมันไปให้เจ้าบ่ล่ะ
ของในห้องเจ้าที่เดียวนี่
คือบ่เห็นเอ็นเจ้า
ขาดของไปไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ดม โอ้ยง่ายไปทั้งเท่าหนูพี่น้อง ครับสำหรับฝายบ้านหนองคูนะครับ ยับขึ้นมาด้านบนข้าวหนึ่งนะพี่น้องเนาะน้ำก็แห้งนะครับ ก็รู้สึกว่าโยนบ่อยู่นะพี่น้องเนาะ บ้านหนองคูนะครับหมายนี่นะครับ ปลาที่ใดนะครับ ก็ได้ต้มหนึงนะครับพี่น้อง ครับผมขอขอบพระคุณนะครับผู้ที่เข้ามาและเบิ่งรับชมนะครับแล้วก็ผู้ที่กดติดตามนะครับ ฝากติดตามไปน้ำนะครับ จะไม่ได้พลาดหมายเด็ดๆนะครับแล้วก็คลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับหมายนี่นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงซ้ำนี้ครับขอบคุณครับ